สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเพื่อกองศรีครับทีมงานรักบ้านเกิด .com วันนี้ครับนำท่านมาพบกับคุณพี่บุญล้อมเต้าแก้วครับเกษตรกรคลื่นลูกใหม่ ซึ่งวันนี้ครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเลี้ยงกบในกระชังครับ และก็ยินดีที่จะเผยแพร่ความรู้ต่างๆครับผ่านทางเว็บไซต์ของเราrakbankerd .com เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันกับเทคนิคการรักษาแผลในกบกับพี่บุญล้อมกันสวัสดีครับพี่บุญล้อมครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกบ กระชังนี้เลี้ยงมานานยังครับเนี่ย
ครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าปีที่5แล้วครับ
ครับ
ครับ
ปัญหาที่เราเจอเนี่ยนั่นก็คือปัญหาอะไรฮะในการเลี้ยงกบ
ในปัญหาเนี่ยมีหลายรูปแบบแต่ที่เราเจอกันอยู่เนี่ยถ้าเลี้ยงในกระชังเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องน้ำ
ครับ
เรื่องน้ำเนี่ย เราให้อาหารมากเกินไปเนี่ยน้ำเกิดอาการเน่า
ครับ
พอเน่าเนี่ยแล้วทีนี้ ก็จะเกิดบาดแผลกับกบ
ครับ
กบก็จะเป็นแผลลุกลามแล้วก็ตายนะครับ
อันที่เราเคยสงสัยว่ากบเป็นแผลเนื่องจากเราให้อาหารแล้วก็แย่งกันกินเขากัดกันนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเกิดจาก น้ำเนี่ยเกิดการเน่าเพราะว่าในอาหารเนี่ยมีโปรตีนของปลาป่นเนี่ยสูง
ครับ
มันจะทำให้เกิดน้ำเนี่ยเกิดเน่าแล้วยิ่งหน้าเนี้ยเป็นหน้าฝนเนี่ยอากาศปิดเนี่ย
ครับ
การไหลเวียนของน้ำออกซิเจนของน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเกิดเนี่ยมันจะเกิดเป็นแบคทีเรียในน้ำ
ครับ
พอเกิดปุ๊บเนี่ยจะเป็นแผล ลุกลามทำให้ตัวกบเนี่ยเกิดเป็นแผลพุพองแล้วก็ทำให้เกิดเนี่ยทำให้กบเนี่ย ลุกลามไปเรื่อยๆก็ตาย เกิดปัญหา
อย่างนี้อย่างพี่บุญล้อมเนี่ย
ครับ
ลองผิดลองถูกจนประสบความสำเร็จในเรื่องกบการในกระชังเนี่ย
ครับผม
วิธีการดังกล่าวเกิดปัญหาแล้วแก้กันยังไงครับ
อันดับแรกเนี่ย เราเลี้ยงเนี่ยก็คือเลี้ยงแบบชีวภาพเลี้ยงแบบชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเราจะไม่มองเรื่องของยา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับพอเราไม่มองเรื่องของยาเราก็ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านมาใช้เพราะฉะนั้นเราใช้เกลือเนี่ยเกลือเม็ดเนี่ย
ครับ ครับ
สาดลงไป
ใช้เยอะเปล่าใช้เยอะเปล่า
อาทิตย์ละ ก็อัตราในหนึ่งกระชังเนี่ยก็ประมาณ3-4กำมือแค่นั้นเองแล้วก็สาดให้ทั่วบริเวณกบ
ครับ
ก่อนให้อาหารกบประมาณครึ่งชั่วโมง
แค่นี้
แค่นี้เองครับ
ปัญหาดังกล่าวก็จะหายไป
ก็จะหายไปเพราะเกลือก็จะไปช่วยสมานเรื่องของแผลแล้วก็จะไปช่วยฆ่าแบคทีเรียในน้ำได้
ครับผม
นะครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่บุญล้อมมากๆกับความรู้ดีๆแบบนี้ครับยังไงครับคุณผู้ฟังครับสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการข้อมูลรายละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.rakbankerd.com ครับสำหรับวันนี้ผมเพื่อกองศรีขอตัวจากลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ